โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นที่จะมาสอนวิธีการล้างรหัสผ่าน Huawei Y9 ปี 2019 นะคะรุ่นเนี้ยวิธีการเนี้ยนะคะสามารถใช้ได้กับ Huawei Y9 ปี 2019 Huawei Y9 Prime ปี 2019 นะคะไปจนถึง Huawei หลายๆรุ่นนะตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นไปเนี่ยสามารถ adapt ใช้วิธีนี้ได้นะคะแต่ก่อนที่จะสอนปลดรหัสผ่านนะคะต้องบอกข้อเสียของมันก่อนนะคะว่าคุณต้องทำใจนะคะว่าวิธีนี้ จะทำให้รหัสผ่านของคุณน่ะหายก็จริงนะแต่ว่าข้อมูลทั้งหมดนะคะในเครื่องเก่าๆที่ผ่านมาเนี่ยก็จะหายด้วยเช่นกันนะคะโอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่เตรียมใจแล้วเนาะว่าข้อมูลเก่าๆจะหายนะคะจะทำการล้างรหัสผ่านแล้วนะคะก็มาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะคะไป ขั้นตอนแรกของการล้างรหัสผ่านนะคะก็ให้เราทำการปิดเครื่องโทรศัพท์กันก่อนเลยนะคะ หลังจากที่เราปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เรานำสายชาร์จนะคะมาเสียบที่ตูดชาร์จนะคะหลังจากนั้นก็กดปุ่มเพิ่มเสียงและปุ่มเปิดเครื่องพร้อมกันค้างไว้นะคะอย่าเพิ่งปล่อยมือนะคะกดค้างไว้แบบนั้นเลยนะคะรอสักพักหนึ่งนะคะกว่าเครื่องจะเปิดขึ้นมานะคะ พอเครื่องติดแล้วนะคะให้เราทำการปล่อยมือในปุ่ม power ออกเลยนะคะก็คือปุ่มเปิดปิดเอาออกเลยนะคะเหลือไว้แต่ปุ่มเพิ่มเสียงนะกดปุ่มเพิ่มเสียงคาไว้แบบนี้นะคะสักพักหนึ่งมันก็จะเข้าสู่หน้าตาโหมดหมู่แบบนี้นะคะให้เราทำการปล่อยมือจากปุ่มเพิ่มเสียงนะคะแล้วก็กดไปที่บรรทัดที่3นะคะก็คือ Wipe Data Factory Reset นะคะพอมาหน้านี้แล้วนะคะให้เราทำการกดคำว่า YES ก็คือ yes นะคะ กดไปเลยแบบนี้นะคะแล้วก็กดบรรทัดที่1นะคะก็คือคำว่า factory reset นะคะกดไปเลยมันก็จะเข้ามาสู่หน้าตาแบบนี้นะคะให้เรากดบรรทัดที่2นะคะก็คือคำว่า wipe data factory reset นะคะเครื่องก็จะดับไปสักแป๊บหนึ่งนะคะไม่ต้องตกใจนะคะสักแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นคำว่าหัวเว่ยแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้รอสักแป๊บหนึ่งประมาณ 1-2 นาทีได้นะคะ โอเคค่ะเครื่องก็มาติดอยู่หน้านี้แล้วนะคะหน้าของการประมวลผลเนาะรอมันครบ 100% นะคะระหว่างนี้ห้ามทำอะไรเด็ดขาดเนาะ เรียบร้อยแล้วมันก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะคะให้เราทำการกดบรรทัดที่1นะคะนั่นก็คือ Reboot System Now นะคะรอเครื่องมันประมวลผลอีกสักครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่มันจะเปิดเครื่องมาเนาะ อาจจะนานนิดนึงนะคะให้ทุกคนรอนิดนึงนะคะ เวลาจะล้างเครื่องนะจะบอกนิดนึงนะคะไม่ว่าจะล้างเครื่องล้างรหัสผ่านหรืออะไรก็ตามอ่ะ แบตต้องประมาณ 50% ขึ้นไปนะคะเพราะว่าระหว่างที่มันรีบูตอ่ะถ้าแบตหมดกลางคันนี่ บอร์ดเสียได้เลยนะคะมือถือเราอ้องกันขึ้นมาทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เครื่องก็ติดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการตั้งภาษานะคะ เลื่อนลงไปดูเป็นภาษาไทยนะคะ ใครจะใช้อังกฤษก็ใช้อังกฤษได้นะคะ เจอภาษาไทยเรียกเอ่ย เจอแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็กดคำว่าเริ่มต้นนะคะ ตรงแถบสีฟ้าเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นภูมิลำเนานะคะ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะ สุภักเลือกไทยนะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ ตรงนี้ให้ติ๊กนะคะ ถูกต้องนะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะ กดคำว่าถัดไปนะคะ อันนี้มันถามเรื่องของซิมการ์ดใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ สุภักยังไม่ใส่ก็กดข้ามก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เขาถามว่าจะเอาข้อมูลเก่าใส่ไหม เราก็กดถัดไปเช่นกันนะคะ อันนี้ก็ Wi-Fi นะคะ ก็สุภักก็กดข้ามไปก่อนนะ ยังไม่เชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ตรงนี้ก็กดยอมรับนะคะ แล้วก็มาถึงหน้านี้นะคะ เขาถามว่าจะตั้งค่ารหัสผ่านไหมนะคะ ก็จะตั้งค่าเป็นรหัสตัวเลขนะคะ หรือว่าจะเป็นสแกนใบหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นการวาดอะไรเงี้ยนะคะ โดยประมาณนะ ก็สุภักยังไม่ตั้งนะ ก็จะกดคำว่าข้ามไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปตั้งทีหลังก็ได้เนาะ อันนี้ก็กดข้ามไปก่อนนะคะ อันหน้านี้ก็เป็นการบริการอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เขาให้กดแถบสีฟ้าก็กดไปก่อนนะ สุภักมองไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้ก็กดตกลงนะคะ กดตกลงป่ะไม่แน่ใจมองไม่เห็นนะคะ ก็ ปรับปรุงซอฟต์แวร์นะคะ ก็กดแถบสีฟ้าเช่นกันนะ เอาง่ายๆไปก่อนนะคะ ก็ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าหลักปกติแล้วนะคะ ตอนนี้เครื่องก็สามารถใช้ได้ปกตินะคะ โดยที่ไม่ติดรหัสผ่านแล้วนะคะ วิธีการมันก็ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์300-500 บาทเลยนะ สามารถทำเองได้นะคะ ก็ลองทำตามดูนะคะ ใครทำได้ไม่ได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับสุภักในช่อง แพนด้าโฟน ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
You're gonna break my heart. You're gonna tear
แพนด้าโฟน ช่องดีที่คุณต้องดู
I still be there for you. And when you call my name.